กบสบายดีทุกคนเนะาะมันี่ห้องการทพาทุกคนมาสมบรรยากาศงานวัดเนาะหลังจากที่เราเดินเข้ามาในวัดก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโกคือเมืองลาวเนาเมืองลา,นะเงลาวเฮางานวัดก็จะจัดแบบนั่งโตนั่งตังเนาะแต่อยู่ประเทศเขาจะว่ามีโตมีตังให้นั่งด้วพกนะ่น้องนี่ก็มาหอดหนาคอนเสิร์ตเนาะนี่จะนเป็นหนาคอนเสิร์ตน็ตกาแฟเนาะครบวงเลย กี่ทีประมาณลอยสีส่สิบบาทเนาะสื่อเขามาพี่น้องเอ้ยเขามาไหนมาเป็สิ่สิบา้านเฮามันบ่คือเนาะแบบเต้นแบบเปกระยานนะไปกะโมหันเขาไปไก่ดอกที่แดดนอนยานเหยียบตีนเขายานเขาเหยียบตีนคอ,นอ <S 2> <S 2> นยแน่เต้นกันจังแม่ยั้งตายังโอ้เพราะว่าเมืองลาวเขาเขาบริษัทเนี่ยน,นอกใจสิมีโตมีตังเนาะให้นั่งอีอย่างนะเวทีกะสี บไดยืนตลอดเนาะอันนี้คือว่ายืนตลอดเลยจนจะพ้องงานเดือกเนะาะห่วยคอยบ่เคยมากเนาะเขาไปตุกขก็ยืนย,ปปย,อน,อยนอก้อนอยู่แล้วขอหยาดเนาะบอบเคยเห็นแต่ในข่าวในยังเขาจะตีกันนะเดมขอ,อยาดเนากับเขาไปเนาะก็ทียืนอยู่ข้างนอกแดๆเนาะมโมมีหมผ้าเขาไปแล้ะทางแดงมีชีวิตทีไปเบิงคอนเสร์ตเนาะ